รีวิวการเชื่อมกล้องใส่ซิม สี่จี นะคะ อันนี้นะคะหน้าตาของตัวกล้อง สี่จี นะคะ ใต้กล้องนะคะจะเป็นช่องใส่เมมการ์ด ข้างบนกล้องนะคะ จะต้องไขน็อต แล้วก็จะมีช่องใส่ซิมค่ะ เราจะทำการไขน็อตนะคะ ตรงนี้นะคะเราไขน็อตจากข้างบนตรงนี้นะคะ สองฝั่งนะคะ ช่องใส่ซิมการ์ดนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่องใส่ซิม จะมีซิมตัวอย่างให้นะคะ ให้เราเอาซิมตัวอย่างออกก่อนนะคะ จากนั้นให้เราใส่ซิมไทยค่ะ ใส่ซิมเข้าไปข้างในนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ซิมการ์ดเข้าไปที่กล้องแล้วนะคะ ให้เราเสียบไฟ ไฟอะแดปเตอร์เข้ากล้องค่ะ อันนี้เราเสียบไฟไว้แล้วนะคะ หากเรายังไม่เคยทำการเชื่อมกล้องนะคะ
Connect network successfully.
ไม่ต้องกดรีเซ็ต แต่ถ้าเราเคยผ่านการเชื่อมกล้องแล้วนะคะ ให้เรากดรีเซ็ตตรงตรงนี้ค่ะ ใต้กล้องค่ะ จะเป็นช่องใส่เมมการ์ดนะคะ memory card นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ ข้างๆตรงเมมการ์ดจะมีปุ่มกดรีเซ็ตกล้อง อันนี้นะคะ ปุ่มกดรีเซ็ตกล้อง ให้เรากดค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ
Restore factory settings. Please don't power off.
จากนั้นก็รอให้กล้องรีเซ็ตก่อนนะคะ กล้องรุ่นนี้ใช้แอป icsee นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอป icsee อันนี้ค่ะ จากนั้นลงทะเบียนใช้แอปนะคะ อันนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว กล้องใส่ซิม สี่จี เชื่อมต่อง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใส่ซิมนะคะ โหลดแอป จากนั้นนะคะ กดไปที่กล้อง สี่จี ค่ะ
System starting up.
ตรงนี้นะคะ
Connecting. Please wait.
เราจะต้องสแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องนะคะ อันนี้กล้องพูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอการเชื่อมกล้อง แล้วก็เอาตัวกล้อง เอา เอามือถือของเราสแกนที่ตัวกล้องค่ะ คิว อาร์ Code โอเค สแกนติดแล้วนะคะ
Connect network successfully.
ตรงนี้นะคะจะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งรหัสผ่าน เราสามารถกรอกรหัสผ่านที่เราจำได้ง่ายนะคะ หรือไม่ตั้งก็ได้ค่ะ เราก็กดข้ามด้านบนนี้ แต่ถ้าเราตั้งเราก็ตั้งเสร็จแล้วก็กดยืนยัน ตรงนี้ก็ตั้งชื่อกล้องค่ะ จากนั้นกดบันทึก โอเค แล้วกดขั้นตอนต่อไป อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถหมุนกล้องซ้ายขวาได้ รุ่นนี้กันน้ำกันแดดค่ะ ฮัลโหล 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 สามารถพูดตอบโต้ได้สองฝั่ง อันนี้สามารถเปิดปิดไฟนะคะ เปิดปิดไฟในที่มืด ก็คือมีภาพสีค่ะในตอนกลางคืน ถ้าในที่มืดก็ยังมองเห็นภาพสีหรือว่าเป็นสีขาวดำค่ะ